ไปดูเรื่องราวของป่าอีกเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นสัตว์ป่าคุณวีระชัยทั้งที่สัตว์ตัวนี้เนี่ยควรจะอยู่ในป่าด้วยซ้ำแต่ทำไมถึงมาอยู่ในเมือง
ครับ ครับผมเป็นประเด็นที่หลายคนตกใจมากเมื่อเห็นภาพจากโซเชียลมีเดียในวันนี้นะครับโดยทีมสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับนี่ครับนำโดยนายแพทย์คุณหมอวีนะครับหรือนายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนาครับมีการลงข้อความรวมถึงรูปภาพนะครับเล่าถึงทุกขั้นตอนในการผ่าตัดเนื้องอกที่หัวใจของอนาคอนดายักษ์ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะครับโดยวันนี้ครับทางนายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์ก็มีการให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของ NOW26 นะครับเกี่ยวกับการผ่าตัดเนื้องอกของงูยักษ์อนาคอนดาที่อายุ 10 ปีนะครับงูนี้ก็ถูกพามารักษาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนมีอาการผิดปกติของร่างกายใกล้กับตำแหน่งของหัวใจครับนำงูไปทำการเอ็กซเรย์แล้วก็พบก้อนเนื้อใกล้กับหัวใจก็เลยทำการผ่าตัดเนื้องอกนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็ต่อใน ต่อมไร้ท่อนะครับที่อยู่ภายในร่างกายของงูด้วยครับแล้วก็มีการเบียดบังการทำงานของหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจของงูครับทำให้ต้องทำการผ่าตัดเนื้องอกออกพอผ่าตัดออกมาแล้วตกใจแบบนี้ครับว่า ก้อนเนื้อเนี่ยเกือบ2 ฟุตน้ำหนักกว่า1 กิโลกรัมนะครับใช้เวลาผ่าตัดเกือบ7 ชั่วโมงงูก็ทำการพักฟื้นต่อไปอีกสัก 1-2 สัปดาห์ด้วยครับ
จริงๆในงูเนี่ยเนื้องอกเราพบได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะในผนังลำไส้ในช่องว่างลำตัว แล้วก็ในเนื้อเยื่อไขมันอะไรต่างๆเนี่ยเราพบได้นะครับด้วยความที่อาจจะเป็นงูที่มีอายุเยอะด้วยนะครับก็ทำให้เรา เห็นได้ว่า มีอาจจะเขาเรียกอะไรเป็นสาเหตุโน้มนำที่ทำให้เกิดก้อนเนื้องอกได้เพราะในงูก็พบได้เป็นปกติอยู่แล้วครับ
คือวันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปที่โรงพยาบาลสัตว์ด้วยนะคะก็ตกใจเลยว่าเป็นงูอนาคอนด้าจริงๆก็ไปถามกับสัตวแพทย์ที่ทำการรักษางูตัวนี้นะคะคุณหมอบอกว่าคือไปถามกับเจ้าของงูแล้วว่าคุณเอางูนำเข้ามาได้ยังไงนะคะเจ้าของเขาบอกว่าเขามีใบรับรองที่ซื้อขายอย่างถูกต้องแต่ไม่ว่าจะนำเข้างูอย่างถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคุณหมอบอกว่าในฐานะที่เป็นแพทย์ยังไงก็ต้องทำการรักษา
ครับ ครับพอข่าวนี้เผยแพร่ไปก็
โอ้ตัวใหญ่มากเลยคุณวีระชัย
นะตัวใหญ่แล้วก็น่าตกใจนะครับว่าจริงๆแล้วในประเทศเองงูแบบนี้ควรจะอยู่ที่เช่นแอฟริกาใต้นะครับถ้านำเข้ามาควรอยู่ภายใต้การดูแลของอนุสัญญาไซเตสแต่แม้กระทั่งกรมอุทยานแห่งชาติเองก็เคยมีความพยายามนำเข้าแต่ก็ปรากฏว่าไม่ได้รับการอนุญาตนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความอันตรายด้วยนะครับพอเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยต้องกลับมาพิจารณาการอนุญาตนำสัตว์เหล่านี้เข้ามาโดยให้ต้องมีวิธีการที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำนวนมากครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมว่าการนำเข้างูมาจากต่างประเทศเนี่ย หลากหลายสปีชีส์เลย มีจำนวนไม่น้อยเลยครับในแต่ละปีที่นำเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ <coughs> ได้แค่ชนิดเดียวนะไม่ได้แค่งูชนิดเดียวยังมีสัตว์อื่นๆที่ถูกนำเข้ามาค่อนข้างมากไอ้เรื่องที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่รักษาหรือถูกกฎหมายผิดกฎหมายอะไรตรงนี้ในทางการแพทย์คงไม่ได้มองตรงนั้นครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวรอทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็คงจะต้องไปตรวจสอบดูอีกครั้งว่าการนำเข้าเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ครับประเด็นไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการคือเชียร์ให้หมอผ่าตัดอันนี้เชียร์แหละแต่ว่าก็ประเด็นในเรื่องของการตรวจสอบการนำเข้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องใส่ใจกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ